สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับสดๆร้อนๆนะฮะกับรถแทรกเตอร์นะครับ สี่สิบแรงม้านะครับคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดดันดินหน้าคานล่างนะครับพร้อมกาดนะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นผานพรวนนะครับตราช้างหกยี่สิบสอง Heavy Plus นะครับคันนี้ปรับเปลี่ยนสภาพให้นะครับปรับสภาพให้ก็เปลี่ยนยางใหม่ให้หมดสี่เส้นเลยครับเป็นยี่ห้อดันลอปนะครับ ยางใหม่สี่เส้นดันลอปนะครับเก็บงานสีใบดันนะครับ นะฮะสีคานล้อหน้านะครับ ส่วนฝากระโปรงนะครับสีสันเดิมๆมีรอยถลอกนะครับ นี่ฮะอันนี้สีเดิมๆนะครับ ด้านท้ายนะครับก็เก็บงานทำสีให้นะครับเปลี่ยนโซ่ข้างให้ใหม่นะครับ เช็คให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้จดทะเบียนปีหกสิบนะครับลูกค้า อันนี้สีสันเครื่องยนต์นะครับ รอยมาร์กก็ยังอยู่ครบนะครับ ยางใหม่สี่เส้นเลยฮะใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับกับคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อม ผานพรวนนะครับ ลูกค้าที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับวันนี้เราเป็นร้านขายรถแทรกเตอร์มือสองนะครับอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับมีสองสาขาตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขาสองบ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรระยะห่างกันอยู่แปดกิโลเมตรนะครับลูกค้าที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับ รถทุกคันนะครับ ก็เก็บงานให้นะครับปรับสภาพให้นะครับพร้อมใช้งานเลย นะครับ ก็เปิดทำการทุกวันนะครับแวะมาเยี่ยมชมกันได้นะครับ อันนี้ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับกับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ยางใหม่สี่เส้นนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวน นะฮะเดี๋ยวลองมาสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับห้าร้อยสี่สิบเจ็ดชั่วโมงนะครับ ระบบทำงานได้ปกตินะครับผม ไฮดรอลิกด้านท้ายนะครับ นี่เลย ฝา พี ที โอ นะครับ ระบบไฟนะครับใช้งานได้ ลองโฟวินกันนะครับ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับกับคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด จดทะเบียนปี หกสิบ นะฮะยางใหม่สี่เส้นเลยครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่เบอร์เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สามนะครับศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปดนะครับที่ปัญญาแทรคเตอร์สาขาสองบ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะครับอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ นะลูกค้าที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับ สุดคุ้มฮะ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ